เต๋อโพสต์รูปคู่หวานใหม่ดาวิกา แคปชั่นแบบนี้แฟนคลับแห่ตีความหมาย นับวันความหวานที่มีให้แก่กันยิ่งเพิ่มมากขึ้น ชนิดที่ว่าคลั่งรักไม่แผ่วเลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์กับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา เพราะถึงแม้งานจะยุ่งรัดตัวมากแค่ไหน แต่หากมีเวลาว่างทีไร ก็มักจะหาเวลาเจอกันอยู่เสมอ ล่าสุดเต๋อฉันทวิชช์ก็เข้าสู่โหมดอ้อนแฟนสาวหนักมาก เมื่อเจ้าตัวได้เลือกภาพคู่สุดหวาน พร้อมเขียนแคปชั่นเป็นโค้ดลับ ที่มีความหมายไว้อยู่ในใจว่า รอรอกมลอทรทำเอาด้านใหม่ดาวิกา ที่เห็นยังแอบงงไม่แพ้กับคนอื่นๆ ถึงกับต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ถามทันที แปลให้หน่อยค่ะลุง งานนี้แฟนๆก็เข้ามากดไลค์กับกลิ่นความรักที่คละคลุ้งของคู่นี้ พร้อมแอบเดาโค้ดลับดังกล่าว ตามความคิดของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ต่างลงความเห็นถึงความหมายครั้งนี้ไว้ว่า เรารักกันมากเลยอะที่รัก